สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าเน็กเหรอครับ
อ่าสวัสดีครับนั่นเองครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อฮัทครับ
ฮัทครับผม ฮัทอายุเท่าไหร่ครับผม
เอ่อตอนนี้อายุยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามครับผมฮัททำอาชีพอะไรครับผม
เอ่ออาชีพอิสระครับผม
อิสระนะครับแปลว่าใครจ้างอะไรก็ทำเงี้ยเหรอ
ก็เป็นธุรกิจส่วนตัวครับที่เพิ่งออกจากงานประจำมาได้ตั้งแต่ต้นปีครับ
อ่ะว่าไปฮัท ฮัทเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมีคนใน YouTube เขาบอกว่า สะบัดซิปโป้ให้ดูหน่อยนะชอบอ่าเขาขอมาแล้วก็เป็นการยืนยันว่านี่เป็นรายการสดด้วยฮัทเพราะว่าหลังๆเราปล่อยตัว rerun คนก็จะสับสนด้วยว่าอันไหนสดอันไหน rerun
เออใช่น้าเน็กบางทีผมเห็นนะผมก็คิดว่าเออบางทีน้าเน็กไลฟ์สดแต่ว่าเข้าไปดูแล้วมันเป็น rerun ไงผมก็เข้าใจผิด
อ่า เวลาที่เนี่ยทุ่มหนึ่งวันเสาร์แล้วก็พี่จะพยายามคุยกับคอมเมนต์เรื่อยๆเพื่อให้คนรู้สึกว่ามันสดอ่านี่มีคนเขาบอกว่า สมพรวรัตเดชาธรใน YouTube บอกว่าสะบัดซิปโป้ให้ดูหน่อยนะครับอ่าอันนี้คือซิปโป้ของพี่นี่ดู นี่เป็นลายนี่นะฮะเป็นลายแบบ โกธิกนี่วิธีการนะฮะ ท่าที่พี่ชอบใช้มาคือปุ๊บอ่า ปุ๊บ อย่างนี้วิธีการก็ต้องงี้แล้วก็อย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้อ่าดูช้าๆนะครับมันคือการใช้นิ้วกลางแอบเขี่ยแล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ แล้วก็มีการฟลิปข้อมือด้วยความสวยงามแบบนี้อ่าอ่าเฮียไม่ติดอ่า แล้วก็พับปิดไปแบบนี้ครับผม อ่ะมาเลิกเล่นกันฮัทมีอะไรอยากคุยกับพี่ครับ
ก็จริงๆก็ โทรมาหลายสายแล้วนะเพิ่งติดสองรอบแล้วรอบนี้ไม่คิดว่าจะรับนะ
อืมโอเค
ก็จริงๆจะมา มาคุยเรื่อง เรื่องแบบมาเหมือนมาบ่นให้ฟังเฉยๆครับ
อ่ะอยากบ่นอะไร
ก็คือผมจะเป็นเหมือน biker คนหนึ่งใช่ไหมที่แบบชอบขี่มอไซค์อย่างเงี้ยแม่งโคตรชอบเลยเหมือนใจรัก มาตลอดเลยอย่างเงี้ย
ขี่อะไร
ผมก็อยู่กับอยู่กับมอเตอร์ไซค์มาตลอดครับตั้งแต่เด็กเลย
มึง มึงขี่อะไร
เอ่อรุ่น เค ที เอ็ม ครับ
อ่า เค ที เอ็ม โอเค
อ่าโอเคแล้วผมก็เพิ่งได้มารถคันนี้คือแบบผมไม่คิดว่าจะได้มาไงแต่ว่าบังเอิญมีโอกาสได้ได้มาเพราะว่าเรื่องราคาเรื่องอะไรพวกเนี้ยแล้วผมมีโอกาสได้มาในราคาที่แบบ
อืม
ไม่ได้แพงมากเงี้ยก็เลยแบบโหแม่งแบบ ได้ตามฝันอ่ะ
อืมอืมโอเค
ผมก็เลยแบบ เออขี่มาตลอดแล้วก็เพิ่งมาแบบลงสนามอะไรเงี้ยลงสนามทางเรียบที่ เอ่อพัทยาอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เพิ่งขี่ในสนามได้สามสี่เดือนก็อุบัติเหตุล้มครับแล้วก็
เอา
เอ่อทำให้แขนหัก ตอนนี้ก็กำลังเข้า
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยตามธรรมชาติของคนที่ชอบรถนะครับก็ไม่ได้ขี่รถนานๆก็เตี้ยนนะครับ
ขวาหรือซ้ายที่หักขวาหรือซ้าย
ก็แบบว่า มือขวาครับ
มือขวา หักหักหักจากไหนไปไหนหักตรงไหน
หักตรงข้อมือเลยครับตรงข้อมือหลุด
หักข้อหักข้อมือใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าตอนนี้เฝือกมันก็ต้องถึงศอกไหม
เอ่อเกือบถึงครับ
อ่าเพราะว่ามันกันหมุนด้วยฮะเพราะว่ากูเพิ่งผ่าข้อมือซ้ายเหมือนกันทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยสามสี่เดือนกูก็ ศอกซ้ายนี่แม่งง่อยไปเลยของมึงแล้วมึงปกติมึงถนัดขวาหรือถนัดซ้ายอ่ะ
ถนัดขวาครับ
โอ้อย่างเซ็งไอ้เหี้ยแล้วยังไงต่อ
เอาแล้วในแล้วในขี่รถได้บอกเอ่อผ่าตัดข้อมือมา
ขี่ได้แล้วดิ เอ็นกูฉีก
อ๋อ
เอ็นกูฉีกกูก็เลยแบบว่ามันจะมีแป๊บแป๊บบางจังหวะกูก็เลยตัดสินใจซ่อม ไปซ่อมคือไปเย็บเอ็นเสร็จแล้วกูก็ขี่อย่าว่าแต่ขี่มอเตอร์ไซค์ล้างตูดยังลำบากเลยสามสี่เดือนก็เนี่ยเมื่อต้นปีคนก็จะเห็นว่ากูใส่เฝือกตอนนี้กูหายแล้ว แล้วก็ขี่ได้ปกติทำกายพงกายภาพอะไรเงี้ย
อืม
มึงกังวลอะไรอ่ะ ฮัท
ผมก็ไม่ได้มีจริงๆผมก็ไม่ได้มีเรื่องกังวลหรอกครับแต่ว่าผม ผมเพิ่งแบบขี่รถมาเมื่อวานก็ขี่คาเฟือกเลยครับ
ขี่คาเฝือกเลยเหรอ
ซื้อที่ ใช่ครับผมเซียนจากเงี้ยก็เลยแบบไปซื้อที่ช่วยบิดมาก็เลยออกไปลองขี่ซัดมารอบหนึ่ง
เออกูแนะนำว่าเดี๋ยวแม่งจะไม่ดีต่ออะไรเลยอ่ะเดี๋ยวมึงอาจจะล้มอีกก็ได้แล้วข้อมือมึงจะไม่หายทันทีอ่ะ
อืมครับ
พักก่อนเฮียพักก่อน อย่างน้อยๆมัน ร่างกายมันเฮียมันมันมันไม่อนุญาตให้มึงใช้งานอ่ะมึงก็จะไปอย่าไปหมกมุ่นว่าเฮียเมื่อไหร่จะหายเมื่อไหร่จะหายอ่ะใจล่มๆไปก่อน
อ๋อโอเคครับ
ลองทำเลยเฮียลองมันเป็นช่วงเวลาเขาเรียกว่า ช่วงเวลาที่มนุษย์มันพักฟื้นน่ะจากการบาดเจ็บอะไรบางอย่างมันก็ไม่ใช่แค่รอให้สิ่งที่มันบาดเจ็บหายด้วยนะฮัท แต่บางทีมันเป็นโอกาสที่ทำให้มึงได้สนใจสิ่งอื่นน่ะปกติไอ้เหี้ยมึงไม่สนใจดังนั้นมึงก็ว่างกูก็ค่อมว่างกูค่อมถูกไหมมึงก็มีชีวิต
ครับ
ก็ขี่แล้วก็ไอ้เหี้ยหน้าโตลมของมึงไปก็สนุกดีถูกไหมแต่วันนี้พอเราทำอย่างนั้นไม่ได้อะ แน่นอนถ้ามึงจะใช้ช่วงเวลาในการพักฟื้นเพื่อรอคอยจะไปทำสิ่งเดิมอ่ะหนึ่งงุนงิดตายหาสองเสียโอกาส มึงอาจจะลองทำอย่างอื่นในสิ่งที่มึงไอ้เหี้ยไม่เคยคิดจะทำเลยเพราะมึงไม่เคยอยู่นิ่งอ่ะ
ครับ
ไอ้เหี้ย
ครับนะแต่ว่ามันมีเรื่องมันมีเรื่องโชคร้ายอย่างหนึ่งที่ที่ผมว่าจะมาเล่าให้ฟังเป็นเฉยๆครับเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะ
อ่า ทำไมอ่ะ
ก็คือว่าหลังจากที่ผม ล้มที่สนามใช่ไหมผมก็กลับมาแล้วทีนี้ผมไปหาหมอทันทีแล้ว หมอเขาบอกว่าไม่ได้หักครับเป็นเอ็นอักเสบเฉยๆอะไรเงี้ยแล้วพอผ่านไปผมก็มาเอ็กซเรย์อีกทีว่ามันไม่หักทีอย่างเงี้ยสุดท้ายมาพบว่าหักทีหลังทีนี้มันก็ทำให้รักษาล่าช้าไปก็ทำให้ผมหายช้าไปอีก
อ่า อ๋อก็โอเคก็อย่างนั้นก็ยังรู้แล้วนี่ว่าเป็นอะไรจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เออมึงฟุ้งซ่าน ฮัทกูบอกเลย มึงฟุ้งซ่านมึงก็ดูมือมึงแล้วก็ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งนึกออกป่ะไอ้เหี้ยแทนที่กูจะหายเร็วกว่านี้ไอ้เหี้ยแม่งแม่งนู่นนี่นะมาฟุ้งซ่านมึงเซียนมึงอยากจะออกไปลุยกูถึงบอกว่าหืม เดี๋ยวมันจะหายเดี๋ยวมันก็หายแต่ก็ไอ้เหี้ยอย่าไปนั่งนับวันนับเดือนรอว่าเมื่อไหร่กูจะหายนี่มึงแม่งไม่รอถึงขนาดมึงไปใส่ที่ช่วยบิดไอ้แบนๆเป็นแบนๆใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เออเราเอามือเอาอุ้งมือเท้าเอาใช่ไหมจะได้ไม่ต้องกำใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ไรสาระเหี้ยอย่าไปทำอย่างนั้น
ผมพลาดงานแข่งด้วยดีนะเมื่อเดือนที่แล้วผมว่าจะแข่ง
รอ เออไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนี่เหี้ย มันอาจจะชีวิตมันมึงมึงเป็นไบเกอร์มึงต้อง ยอมรับดิมึงอาจจะต้องมีล้มมีอะไรบ้างอ่ะ มึงกะจะไม่เป็นไรเลยไงทุกวันนี้เหี้ยกูคร่อมมอสกูขับ อาร์ สิบแปด กูไปเหนือจดใต้กูไปอะไรเลยนะไอ้เหี้ยกูคิดกูต้องมีวันพลาดบ้างแหละ แต่อย่างน้อยกูก็อ่ะ เวลากูขี่นะกูบางทีนะกูก็ใส่ safe เท่าที่กูใส่อะแต่กูเวลากูเข้าโค้งนะโค้งไหนที่มันแคบๆนะกูคิดเลยไอสัตว์ถ้าพับตรงนี้กิ้งไปไหนวะนึกออกไหมมันก็ต้องคิดทุก solution นะยังไงมึงก็ต้องพลาดอ่ะนึกออกไหม
ใช่ครับ
อ่าอย่างน้อยๆอ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะถ้ากูตายห่างจริงเหี้ยข้างหลังสบายหมดเพราะประกันกูทำไว้ท่วม เนี่ยกูก็คิดเอ่อวันเกมเกมกูก็คิดเหมือนกันเพราะนั้นอืม
อืม
มึงรู้ว่ามึงรักในอะไรแล้วมึงก็ต้องรู้ว่ามันจะต้องส่งผลอะไรกับตัวมึงด้วยเพราะฉะนั้น เฮ้ยบางทียอมรับความจริงหน่อยกิจกรรมนี้เราใช้ร่างกายสัตว์ มันใช้ไม่ได้มันอันนี้
ครับนะ
อ่ามึงต้องคิดด้วย มันจะได้ไม่
นะพูดถึง อาร์ สิบแปด นี่เบิ้ลเบิ้ลเครื่องทีสายหรือเปล่าครับ
อ่าจังหวะแรกเวลาถ้ามึงสตาร์ทถ้ามึงคล่อมเนี่ยเวลาสตาร์ทมันจะส่ายซ้ายไปขวาเพราะสูบมันเป็นบ็อกเซอร์สูบนอนแต่ขี่ไปแล้วไม่รู้สึก
อืม
แต่ถ้าเกิดคนที่มันขับพวกสูบวีสูบตั้งมันจะแปลกๆทุกคนน่ะไม่ชิน
อืมครับ
ไปโอเคโชคดีที่มึงโทรติดหายไวๆนะมึงอย่าแลดไอ้เหี้ยอย่าฟุ้งซ่านใจล่มๆเออ
นะครับสวัสดีครับผม
ฟุ้งซ่านแหม ไหนไหนยูทูบเขาว่ายังไง ผมก็ผ่าข้อมือขวาครับใส่เหล็กด้วยก็กลับมาขี่รถได้เกือบปกติใช้ตัวช่วยบิดร่วมด้วยระหว่างรอแผลหายก็หาคลิปทำกายภาพข้อมือเอาไว้ทำตอนแผลหายอ่า โอเค อ่าไหนไหนไหนนะคะหนูชื่อตู